สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆคือเก่าแหละครับ มาครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งผึ้งต่อจากเมื่อวานนะครับให้เบิ่งบ่ทันได้เบิด มาเบิ่งกล่องต่อไป ยังเปิดบ่เบิดเมื่อวาน ผมสิพามาเบิ่งอีก นี่ กล่องนี้ เบิ่งการทำงานของเพิ่น นี่เป็นรังที่จับนางพญาขัง ประชากรหลายอยู่กล่อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งผึ้งกล่องนี้ขังนางพญาเดือนตุลา วันที่ยี่สิบห้าตุลา มาเบิ่งกันครับ เดือนนี้เดือนพฤศจิกา เดือนได้เดือน เดือนกว่าๆครับหนึ่งเดือนเดือน เดือนพอดีละเดือนกว่าๆมาเบิ่งข้างในกัน ว่าเพิ่นสร้างรวงรังได้หลายส่ำใดแล้ว มาเบิ่งข้างในกันเนาะครับ รังนี้เป็นรังที่ผมขังนางพญาวันที่ยี่สิบห้าได้สี่มื้อผมก็ปล่อยนางพญาออกจากหลอดกักขัง แล้วทีนี้ก็ปล่อยให้เพิ่นทำงาน มาชมข้างในกันว่าเพิ่นสิสร้างรวงรังได้หลายส่ำใดแล้วเนาะครับเนาะ ผมสิเปิดให้เบิ่งกันเนาะครับ เปิดยากจักหน่อยเนาะ กล่อง มาเบิ่งเพิ่นสร้างรวงรังได้หลายส่ำใดแล้ว นี่ครับ นี่คือ ขังนางพญาเนาะครับ แต่ว่าปล่อยเพิ่นได้ นี่เพิ่งบ่โดนนะครับ เพิ่งเดือนตุลาวันที่ยี่สิบห้าตุลา แล้วเดือนนี้เดือนพฤศจิกา เบิ่งกันครับ นี่สร้างเร็วรังนี่ ผมว่าเร็วกว่าทุกรังทุกรังเลย ได้ นับเบิ่งผมก็นับบ่เห็นเนาะมันบ่เห็นเนาะมันคา แม่ผึ้ง เพิ่นเริ่ม เพิ่นเริ่มกระพือปีกแล้ว เบิ่งส่ำนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่ทันเราได้นับให้เบิ่งว่ามีจักรวง ประมาณหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกเจ็ด ประมาณเจ็ด ประมาณเจ็ดรวงเนาะ ครับ ปิดแล้วบ่รบกวนเพิ่นหลาย ไปเบิ่ง เบิ่งพอ เห็นกันแล้วเนาะ เร็ว รังนี่ผมว่าเร็วอยู่ เร็วคัก พอได้เก็บได้หลายกว่าทุกรัง ที่ให้เบิ่งมื้อวานนี่ ได้เจ็ดรวงแล้วตัวนี้ สร้างเร็วอยู่ ไปครับ ไปเบิ่ง รังต่อไปกัน อีกรังหนึ่ง อันนี้เป็นกล่องทดลอง ยังบ่เข้าดอกเป็น ยางรถ มันยังบ่เข้าก็เลยได้บ่ทันได้เอาน้ำมันเครื่องมาใส่ครับนี่ผมเฮ็ดเป็นแบบนี้ เพื่อสิได้ใส่น้ำมันเครื่องเวลา ผึ้งเข้ามาอยู่ ไป ชม กล่องต่อไป นี่ อันนี้เป็น กล่องแรกเลย ที่ผมเริ่ม เลี้ยงผึ้ง กล่องแรกเลย นี่ครับ กล่องแรกที่หัดผึ้งหัดเลี้ยงใหม่ๆเลยแหละกล่อง กล่องก็เฮ็ดกล่องแรก ผลิตเอง ผลิตกล่องแรก มาผมสิพาไปเบิ่งข้างในบัดนี้ อันผึ้ง รังนี่โดน โดนกว่าหมู่ หลายเดือนกว่าหมู่ เพราะมันเป็นกล่องแรกที่ผมเลี้ยง ไปชมข้างในกันว่าสิเป็นจั่งใด ผมว่าโดนแล้วก็มันก็ประชากรมันน้อยเนาะ ประชากรเพิ่นน้อย ที่นี่เพิ่นก็ ผมจับมาขังนางพญาคือกัน กล่องนี่ ขังนางพญาบัดนี้ ประชากรเพิ่นก็น้อย นี่ครับ ผึ้งรังนี้ได้หลายเดือนก็โม สี่เดือนห้าเดือนละ เอามาตั้งแต่ตอนช่วงฝน ขังนางพญาแล้วก็ปล่อย ปล่อยแล้วก็เพิ่นก็ทำงาน แต่ว่าประชากรแตะกอนเพิ่นน้อยๆ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทรงทรงสิเริ่มหลายๆขึ้น บอกคือจั่งใดผมก็บ่ได้มาเปิดเบิ่งจักเทื่อเนาะ เพิ่งมาเปิดเบิ่งพร้อมกันกับพี่น้องนั่นแหละ อ่ะ เห็นกันเนาะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกับรวงน้อยนี่เนาะ มีหก อ่ะ เพิ่นคู่แล้ว เพิ่นเริ่มคู่แล้ว ปิดปิดพี่น้องเห็นแล้วเนาะ นี่เป็นกล้องแรกเลยที่ผมเพิ่งหัดเลี้ยงใหม่ๆ กล้องก็เฮ็ดใหม่ๆ เฮ็ดผิดผิดถูกๆแล้วครับ จับผิดจับถูก ก็เลยมันมันก็ยังบ่พัฒนาปานใดเนาะ อ่ะ ที่นี่ผมสิพาไปเบิ่งอีกกล่องหนึ่ง อีกกล่องหนึ่งเป็นไม้ ไม้อัดดำ ที่หลายคนเพิ่นว่าผึ้งจะบ่เข้าอยู่ในกล่องไม้อัดดำ แต่ว่าผมว่ามันอยู่อยู่ เพราะว่าผม อันนี้มันเป็นรังล่อที่ผมไปล่อไว้ นี่รังล่อครับ เป็นไม้อัดดำผสมไม้ก็บ่แม่นดำเบิด แต่เป็นไม้อัดขาวพร้อม แต่ว่าเพิ่นประชากรเพิ่นน้อยอยู่ ผมก็ยังบ่เปิดเบิ่งจักเทื่อเนาะ มันเป็นรังล่อ ล่อเขาแล้วผมก็เอามาไว้ตรงนี้ มา เอามาเปิดเบิ่งพร้อมๆกันเนาะ ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด สิสร้างรวงรังได้ส่ำใดแล้ว มาชมกันพร้อมๆกัน เพิ่นสร้างรวงรังจั่งใดตัวนี้ อ้าวเฮ็ดบ่คือหมู่เลยตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง คืออยู่จั่งซั้น นี่คือรังล้อครับเพิ่นคือเฮ็ดจั่งซั้น ก็แปลกอยู่เนาะ เฮ้ ได้จักรวง ได้จักรวงหนึ่งสองสามสี่ห้าห้ารวงแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดยาวๆลงมาเนาะ ยาวลงมา ได้ห้ารวงอ่ะเห็นแล้วก็ปิดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นกันแล้ว ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละรวงกล้องนี่เฮ็ดแปลกกว่าหมู่ บ่เฮ็ดเป็นลาย ทางด้านตรงคือหมู่ เฮ็ดอยู่มุม สร้างอยู่มุมเข้าไป อันนี้เป็นกล่องไม้อัดดำผสมไม้อัดขาว นี่ข้างนี้เป็นไม้อัดดำครับ ข้างบน ข้างล่างเป็นไม้อัดดำมี เพราะว่ามันมีไม้อัดดำอยู่แค่นั้นผมก็เฮ็ดได้แค่นั้นเนาะ นี่เพิ่นก็ทำงานอยู่ เอา ครับ พอแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ผมก็ บ่มีหยังหลายครับมีส่ำนี้ล่ะพามาพี่น้องมาเบิ่ง ต่อจากเมื่อวาน เบิ่งยังบ่เบิดก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ ครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้า เอาก่อนจากกันก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อๆไปเนาะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ